สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พุฒิ น้ำดื่มหมี 77 นะครับ
ใช่ครับผม
ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์นี่กี่ไฟต์แล้ว
4-5 ไฟต์แล้ว5ไฟต์
4-5 ไฟต์ชนะรวดไหม
เป็นไง
ชนะแพ้หนึ่งครับแพ้อุดรน้อยตัวเดียว
แพ้อุดรน้อยตัวเดียวที่เหลือชนะหมดเลยนะครับอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มีรายการและช่อง7สีวันไหนครับ
วันที่10 เมษายนครับผม
เจอกับตัวเดิมที่เจอที่บุรีรัมย์นี่
ไอ เมฆพยัคฆ์ครับผม
เมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่น
ใช่ครับ
วันนั้นดุยไดโนนั่งภาคอยู่ด้วย
อืม
ทำให้เราได้รับชัยชนะในไฟต์นั้นเพราะหนุ่ยไดโน
อืม อืม
วันนั้นเกมเป็นไง
เออเป็นรองเขานี่ใช่ไหม
ใช่ครับหมด3 ยกเป็นรองเยอะอยู่ครับ
เออแล้วชนะลูกไหน
ต่อยหน้าต่อยท้องครับ
ยกสี่ที่ยกสี่
ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหช่วงหลังเราฟอร์มดีมาก
ใช่ครับ
อืมสามฟอร์มหลังจำได้ไหมชนะใครบ้าง
ชนะเมฆพยัคฆ์ที่บุรีรัมย์ครับก็ชนะเป๊ก
อ่า
สองไฟต์ครับ
สองไฟต์ติดอืม
กับเมฆพยัคฆ์เป็นไงบ้างครับดูเกมการชกวันนั้นอาวุธจะคล้ายๆกันมาช่วงต้นๆ
อาวุธคล้ายๆกันครับเขามีในครับมีในเขาสูง
อ๋อแต่ที่เหลื่อมๆเขาจะมีในแล้วก็ลอยกว่าเรานิดนึง
เขาสูงครับ
ส่วนเราก็มีลูกเปลี่ยนเกมมีหมัดมีศอกวันนั้นใช่ปะ
ใช่มีหมัดครับมีหมัดรอดักเขาครับ
มีหมัดรอดักเขา
ใช่ครับ
เออเขาสูงกว่าเราเยอะไหม
สูงเยอะสูงเยอะอยู่ครับ
โอ้แล้วงี้ต่อยยากไหมเนี่ย
ต่อย ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
เหรอเออ
เพราะเขาขวางหน้าครับเขาสูงกว่า
แต่ช่วงหลังเนี่ยเขาก็ฟอร์มดีขึ้นมา
ใช่ครับ
ล่าสุดเขาชนะที่ราชดำเนินมันได้ดูไหม
ดูเขาชนะคมเพชรครับ
เออเออคมเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เขาชกดีอยู่ครับชกดีเลยครับ
เออ เออแล้ว
คมเพชรเล็กกว่าด้วยมั้งครับ
เออแล้วไฟต์นี้ต่อยยังไงดี
ต่อย ก็ต้องเดินเดินเข้าหาครับชิงเดินก่อนครับ
เราเดินอยู่แล้วใช่ไหม
ชิงเดินก่อนครับ
เราชอบเดินหรือว่าเราชอบตั้งรับ
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดอืมล่าสุดต่อยเป๊กเนี่ยเราตั้งรับนี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อแต่ว่าถ้าเกิดเจอแม่พยัคฆ์ก็คงต้องเดิน
ใช่ครับ
อืมต่อยช่องเจ็ดกี่ไฟต์แล้วเนี่ยเคย
เคยต่อยแต่คู่เอกครับ
กี่ไฟต์ละ
สามสี่ไฟต์ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้เพชรสยามคนเดียวครับ
อ๋อก็ถือว่าผลงานโอเคที่ช่องเจ็ดโอ้แล้ววันนี้ต่อยออกตู้ด้วยคู่แรกเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมคู่แรกครับผม
อืมต้องโชว์หน่อยสิ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
105 ปอนด์ครับผม
105 ปอนด์ตอนนี้แชมป์ว่างอยู่นะ
ใช่ครับ
เออสะกิดป๋าหน่อยไหมขอชิงเลยได้ไหมครับป๋า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาขอชิงนี่บาย
ป๋าชุนครับผมขอชิง105 ปอนด์ครับขอทำฟอร์มอีกไฟต์สองไฟต์ครับผม
เออ ไม่ต้องทำแล้วฟอร์มดีแล้วเออเดี๋ยวป๋าได้ยินแล้วป๋าคงจะให้ชิงแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าแชมป์มันว่างอยู่ตอนเนี้ยเขาสละกันหมดละ
ถ้าวันที่10โชว์สวยช่อง7สีนี่ต้องได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม
หรือว่าเอาไปนี่เลย
ถ้าได้ก็จะดี <laughs> ใช่ไหมเออ ลูกพี่เราเป็นไงบ้างพี่เชษฐ์ดูแลดีไหม
ก็ดูแลดีครับ
เขาดุไหม
ก็
โหดไหมโหดไหม
ไม่ครับไม่ค่อยแต่ครับต้องขยันซ้อมของแม่เลยครับขยันซ้อม
อ๋อจริงๆเนี่ยเราเป็นมวยใคร
เป็นมวย น้ำดื่มหมีครับ
นับ ของใคร
ของน้ำหมีเนี่ยครับอยู่
ชื่อเขาชื่อหมี
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขามาเชียร์ไหม
เขาไม่ค่อยทำเข้าเวทีครับเขาทำงานครับ
แล้วเขาอาชีพไหม
อาชีพทุกไฟเลยครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนซ้อมอยู่ที่ใต้เหรอ
เมื่อก่อนซ้อมอยู่ร่มเกล้าครับ
ที่ไหนอะ
เราชื่อเดิมอะไร
ค่าย
พุทธลูกร่มเกล้าครับ
อ๋อพุทธลูกร่มเกล้าก็อยู่มินแถวบางมีนบุรีอะไรนะ
ใช่สุวรรณภูมิครับ
อ่า
แล้วค่ายนี่ของคือของน้ำหมีป่ะไม่ใช่
ใครไอ้นี่เขาซื้อมาครับ
อ๋อ
มาอยู่ครับ
ก็มาอยู่กับสอยพันธ์ชนะเกือบทุกไฟเลยเนาะ
ใช่ครับ
แพ้อุดรน้อยไฟเดียวถือว่าผลงานดีมาก อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ปีนี้เข้า18แล้วผม
8 ปีว่ายังน้อยอยู่เลยไปปล่อยกิโลเนี่ย
53ครับ53 54
105 ปอนด์ต้องลดกิโลอ่ะ
5 โล 6 โลเองครับ
โอ้ยเยอะนะไหวเหรอ
ไหวพอซ้อมไปมันก็ตัวเนาะตัวมันแทนครับก็ไม่กี่โล
อ๋อเออ
ปั้มใครบ้างครับ
มีวันวิเศษก็สิทธิชัยครับ
โอ้เยอะอยู่นักมวยเยอะนะ
ก็อภิเดชครับ
มาเป็นไงมาอยู่ค่ายนี้ประมาณกี่เดือนละ
6-7 เดือนแล้ว
เป็นไงอยู่นี่ดีไหม
ดีครับผม
สนิทกับใครที่สุดเนี่ยนะ
เจ้าเสือใหญ่ก็แหลมสิงห์ครับ
เหรอ แล้วคนอื่นอ่ะมีใครชอบกวนไหม
<laughs> ไม่ค่อยมีแต่เด็กๆครับ
อ๋อเหรออ๋อมีตอนเด็กๆแล้วก็
ทำ 5 โล
อะไรครับ
5 กิโล
ใช่
ชกกลางวันด้วยจะฟื้นไหมเนี่ย5 โลหรือว่า
นี่นะมันทำไม่อยากทำแป๊บเดียวเองครับ
ชกกลางวันล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
กลางวัน ไอ ชกกับที่ชกกับเป็กที่ลุมพินีครับกับตอน4-5 โมง4 โมงครับ
แต่ก็ไม่กลางวันเท่าช่อง7สีนะ
ใช่ครับ
ช่อง7ชกไว้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ที่ชกหลังคู่เอกเนี่ย
นานนานนานแล้ว
3 ปีมี
ปีนิดๆครับ
ปีกว่าๆนะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคฝากแฟนคลับหน่อยครับพุทธ
สวัสดีครับผมคุณน้ำดื่มนี้นะครับฝากชาวน้องก้าวและ แฟนมวยทุกคนครับที่ให้กำลังใจครับไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
อืม อืม
รอติดตามรอเชียร์ได้เลยครับ
ออกช่อง7นี่ต้องโชว์เลยนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
สุดท้ายนะครับฝากไว้ออกตัวหน่อยครับพักยกเอกชุมพรนะครับใส่แอดข้างหน้าครับ AEK86 นะครับใส่แอดข้างหน้าแล้วตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K 86นะครับเอาไว้ออกตัวหน่อยเล่นน้อยเล่นน้อย100 200สบายมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วพักยกผมเนี่ยเริ่มต้นแค่10 บาทเท่านั้นครับสบายใจได้นะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีการเงินให้เองนะครับย้ำนะครับ @aek86 หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่ด้านซ้ายมือผมครับ @aek86 @aek86 ขอบคุณครับ